สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีฎีกาที่น่าสนใจมากๆคดีหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังเรียนกฎหมายอาญาอยู่ ลองนึกถึงไฟฟ้าดูนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้เลย แต่ว่า เอ๊ะ มันจะถูกลักไปได้เหมือนของอย่างอื่นหรือเปล่า
ครับ นี่เป็นประเด็นสำคัญเลยในคำพิพากษาฎีกาที่ 1752490 ที่เราจะคุยกันวันนี้
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจหลักกฎหมายสำคัญจากคดีนี้นะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าอะไรคือทรัพย์สินที่กฎหมายอาญาคุ้มครองเรื่องลักทรัพย์นะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลก็มาจากตัวคำพิพากษาฎีกานี้โดยตรงเลย
งั้นเริ่มเลยนะคะ เรื่องนี้มันเริ่มยังไงคะ
ครับ จุดเริ่มต้นคือการไฟฟ้า LA ในตอนนั้นนะครับ ฟ้องจำเลย2คนหาว่าสมคบกันลักกระแสไฟฟ้าไปใช้ คือไปต่อไฟใช้เองโดยไม่ได้รับอนุญาต คิดเป็นค่าเสียหายตอนนั้นก็ประมาณ 9 บาท
9 บาท สมัยนั้นก็คงเยอะอยู่นะคะ แล้วอ้างกฎหมายมาตราไหนคะตอนนั้น
ตอนนั้นยังเป็นกฎหมายลักษณะอาญาอยู่ครับ อ้างมาตรา 293 294 แล้วก็มาตรา 63
อ๋อ เป็นกฎหมายเก่าก่อนประมวลปัจจุบัน แล้วศาลชั้นต้นท่านว่าอย่างไงคะกับคดีลักของที่มองไม่เห็นแบบนี้
ศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นก็พิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดจริงตามฟ้องครับ สั่งจำคุก 6 เดือน แต่ว่าโทษจำคุกเนี่ยให้รอการลงโทษไว้ 1 ปี แล้วก็ให้ใช้ค่าเสียหาย 9 บาท คืนการไฟฟ้าครับ
ค่ะ แล้วจำเลยที่2ล่ะคะ
จำเลยที่ 2 ศาลชั้นต้นก็มองว่าผิดด้วยเหมือนกันครับในชั้นนั้น
แสดงว่าศาลชั้นต้นก็มองว่าการลักไฟฟ้าเนี่ยเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้ แต่เรื่องก็คงไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ ต้องมีอุทธรณ์ต่อแน่
ถูกต้องครับก็มีการอุทธรณ์คดีกันต่อจำเลยทั้งสองคนยื่นอุทธรณ์เลย ทีนี้พอขึ้นศาลอุทธรณ์ศาลท่านพิจารณาพยานหลักฐานแล้วมีความเห็นต่างออกไปหน่อยโดยเฉพาะในส่วนของจำเลยที่2
ๆ ต่างยังไงคะ
ศาลอุทธรณ์เห็นว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ยังฟังได้ไม่เต็มที่ว่าจำเลยที่2ได้ร่วมมือกับจำเลยที่1ลักไฟฟ้าจริงๆก็เลยพิพากษาแก้ครับให้ยกฟ้องจำเลยที่2ไปเลย แต่ส่วนของจำเลยที่1ก็ยังยืนตามเดิมว่าผิด
น่าสนใจค่ะ แล้วทำไมคดีถึงต้องไปถึงศาลฎีกาล่ะคะ มีประเด็นอะไรสำคัญอีก
ก็คือโจทก์ซึ่งเป็นการไฟฟ้าก็ไม่ยอมครับยื่นฎีกาขอให้ศาลฎีกาลงโทษจำเลยที่2ด้วยในขณะเดียวกันจำเลยที่1ที่ศาลอุทธรณ์ยังตัดสินว่าผิดอยู่ก็ยื่นฎีกาเหมือนกัน
จำเลยที่1สู้ว่าอะไรคะ
เขาสู้ทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายเลยครับแต่ว่าประเด็นสำคัญจริงๆที่ศาลฎีการับไว้พิจารณาคือข้อกฎหมายที่จำเลยที่1เถียงว่า กระแสไฟฟ้ามันไม่ใช่ทรัพย์สินตามความหมายของกฎหมายอาญา
อือหือ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่ทรัพย์ก็ลักกันไม่ได้นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่เลยที่ต้องตีความกัน
เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย ว่าสิ่งที่ไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้เนี่ยจะเป็นทรัพย์สินที่กฎหมายคุ้มครองการลักทรัพย์หรือเปล่า แล้วศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่ายังไงคะ
ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเลยครับ ท่านมีมติออกมาเป็นบรรทัดฐานสำคัญเลย วินิจฉัยว่าการลักกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นความผิดฐานลักทรัพย์
อ๋อ เป็นความผิด
ใช่ครับ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 หรือ 335 แล้วแต่กรณี ซึ่งเทียบเคียงกับมาตราในกฎหมายลักษณะอาญาเดิมได้ ศาลให้เหตุผลว่า แม้ไฟฟ้าจะไม่มีรูปร่างจับต้องได้ แต่มันเป็นสิ่งที่มีราคาซื้อขายกันได้ แล้วก็สามารถเอาไปได้โดยมีเจตนาทุจริต คือตั้งใจจะเอาไปใช้ประโยชน์โดยไม่จ่ายเงินนี่แหละครับ
ชัดเจนเลยนะคะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ศาลสูงสุดวางหลักไว้เลยว่า ไฟฟ้าแม้จะมองไม่เห็น ก็ถือเป็นทรัพย์สินที่ถูกลักได้ตามกฎหมายอาญา แล้วในส่วนของจำเลยที่2ล่ะคะศาลฎีกาว่ายังไง
ส่วนของจำเลยที่2ศาลฎีกาท่านก็เห็นด้วยกับศาลอุทธรณ์ครับ คือดูจากพยานหลักฐานแล้วก็ยังไม่พอฟังได้ชัดเจนว่าจำเลยที่ 1 ได้สมคบกันกับจำเลยที่ 1 จริง
งั้นสรุปสุดท้ายคำพิพากษาศาลฎีกาก็คือ ยืนตามศาลอุทธรณ์ในส่วนของจำเลยที่2คือยกฟ้องไป
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ยืนตามศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ในส่วนที่ว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดฐานลักทรัพย์ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการวางหลักกฎหมายเรื่องกระแสไฟฟ้าให้ชัดเจนไปเลย
ค่ะ ถือว่าคำพิพากษาฎีกาที่ 1752490 นี้ได้วางหลักการที่สำคัญมาก ๆ ไว้เลยนะคะว่า การลักกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ เพราะมีสถานะเป็นทรัพย์สินในทางกฎหมาย
ถูกต้องครับ นัยสำคัญมันคือการตีความคำว่าทรัพย์ให้กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดแค่ของที่มีรูปร่างจับต้องได้ แต่รวมถึงสิ่งที่ถึงจะไม่มีรูปร่าง แต่มีราคา มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญคือมันถูกเอาไปได้โดยเจตนาทุจริต
เป็นการปรับกฎหมายให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ
ใช่ครับ ให้เข้ากับสภาพสังคมและเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะ พอเรามองย้อนไปที่คำตัดสินเรื่องไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2490 ซึ่งนานมากแล้ว
ครับ
มาถึงยุคปัจจุบันยุคดิจิทัลเนี่ย เรามีสิ่งไม่มีรูปร่างที่ซับซ้อนกว่าไฟฟ้าเยอะเลยนะคะ
จริงครับ อย่างพวกข้อมูลดิจิทัล สัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่พวกสิทธิ์การเข้าใช้โปรแกรมหรือบริการออนไลน์ต่าง
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดคำถามทางกฎหมายคล้ายๆกัน เรื่องการลัก หรือการเอาไปโดยมิชอบอีกไหม แล้วหลักการจากฎีกาเรื่องไฟฟ้าฉบับนี้ จะถูกนำมาปรับใช้ หรือต้องพัฒนากฎหมายกันต่อไปยังไงอีกบ้าง
ๆ นั่นน่ะสิครับ เป็นประเด็นที่น่าติดตามมากๆสำหรับนักกฎหมาย หรือคนที่สนใจเรื่องกฎหมายในอนาคตเลยครับ ว่ากฎหมายจะปรับตัวตามเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ นี้ยังไง